สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ มารีวิวเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ ยังไม่ผ่านการปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะครับ Toyota Revo 2.4 ENT เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์เพียง 60,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถมือเดียวเลยนะครับคันนี้ รถมือเดียว รถบ้านมือเดียวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะ ป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดูแล้วอยากได้รถคันนี้นะ เรามีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่เช่นเดียวกันนะครับ แล้วอีกอย่างเรามีบริการรถสไลด์ด้วยนะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ช่วงนี้เรามีแคมเปญใหม่ออกมาอีกแล้วนะครับ ขับฟรี 90 วันนะ ออกรถวันนี้นะครับ ผ่อนอีกทีนะครับ ปีหน้ากันไปเลยนะ ติดต่อเข้ามาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รายละเอียดของตัวรถเข้าใหม่คันนี้กันเลยนะครับ Revo 2.4 ENT Prerunner นะครับ Prerunner ตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ไม่ใช่ตัวเตี้ยเอามาทำตัวสูงนะ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยว ขัดให้นะครับ ในส่วนของริ้วรอยตรงนี้ที่จริงก็เป็นเหมือนคราบดินคราบน้ำเฉยๆนะครับ ขัดออกได้แน่นอนเนาะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับ หน้าหล่อๆหน้าเขี้ยวหมูป่าแบบนี้เนาะท่านใดสนใจนะครับ นี่สวยลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะครับ เลขไมล์น้อยๆแบบนี้เนาะพร้อมใช้กันไปเลยนะครับ ไฟนะครับเป็นไฟ multi-reflector นะครับ สวยๆนะโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหมองแต่อย่างใดเลยนะครับ กระจังหน้านะครับได้เป็นสีเทาดำนะครับ ตัดกับสีดำตรงช่องลมตรงกลางนะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนเลยนะครับ คิ้วฝากระโปรงนะครับนี่ เป็นสีเทาดำเช่นเดียวกันเนาะสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของช่องไฟตัดหมอกนะตัวนี้ยังไม่มีนะครับ จะเป็นเขี้ยวหมูป่ามาแทนนะครับ เป็นสีดำด้านแบบนี้ป้ายทะเบียน1ขอไข่ต่อเต่า6782 กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ หากท่านใดชอบก็ยินดีด้วยนะครับ ในส่วนของป้ายเนาะ ไฟนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะ ไฟโคมไฟสวยๆใสๆเลยนะครับ ชิ้นงานกันชนหน้าเมื่อกี้ผมเห็นฝั่งนู้นนะเดี๋ยวพาไปดูอีกสักนิดนึงกันชนหน้าต้องมีเก็บงานนะครับ เพราะว่ากันชนหน้าเขาอ้านิดนึงนะนี่ ในส่วนนี้เนาะกันชนอ้านิดนึงเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ มีชิ้นนี้ที่ต้องเก็บงานเนาะรถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับ ผมพาชมนะครับ ทุกจุดเลย พาชมแบบดิบๆกันไปเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นสีโครเมียมเนาะมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED นะครับ พับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างดีกว่านะครับแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลยแม็ก6ลูกนะครับระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสคู่หลังได้เป็นดัมนะครับ ตัวนี้รัดด้วยยางโยโกฮาม่านะยางโยโกฮาม่าซีรีส์ยาง ขออนุญาตดูซีรีส์ยางสักครู่นะครับ หาก่อน 265 นะครับ 65 R17 Max ขอบ 17 นะครับ ตัวยางได้เป็นยางปี 2022 นะครับ ยางปี 2022 ดอกยางต้องบอกว่าหนาๆเลยนะครับ นี่ดูได้เลยนะ ดอกยาง หนาๆร่องยางลึกๆแบบนี้นะครับ ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ โช้คเดิมสปริงเดิมเนาะ รถปี 2020 เนาะรถใหม่อยู่เลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเดิมๆทั้งสิ้น ซุ้มล้อไม่มีรอยผุกร่อนไม่มีรอยสนิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคัสซีนะครับ ผิวพรรณด้านข้างนะ เดิมๆสวยๆเหลี่ยมสันต่างๆของตัวรถก็ต้องบอกว่าคมๆเลย นะครับ เหลี่ยมสันคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่บันไดข้างเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้นะ นี่เน้นใช้งานเน้นลุยโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ เป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยนะครับ เหล็กตีนเป็ดด้วยนะครับ ตัวนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับ มือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะครับ กระจกเป็นกระจกโตโยต้านะครับ กระจกโตโยต้ารอบคันเลยเนาะ พาดูหลังคากันก่อนนะครับ หลังคาเดี๋ยวเราขัดสีให้ เดี๋ยวเราล้างให้ใหม่นะ ตอนนี้มันยังไม่เงานะครับ อาจจะมีคราบฝุ่นบ้าง มีริ้วรอยบ้างเนาะ เดี๋ยวทำการปรับสภาพให้อีกรอบนึง รับรองว่าสวยอย่างแน่นอนนะครับ เสาวิทยุมีให้ที่ด้านหน้านะครับ ฟิล์มมีให้เรียบร้อยแล้วรอบคันนะ ฟิล์มประมาณ 40% มาพร้อมกับกันสาดรีโวตรงรุ่นเลย นะครับ นี่ กันสาดมีให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ กันสาดรีโวตรงรุ่นเลยนะครับ มาดูภายในกันนะครับ ภายในไม่มีช้ำนะ สวยมากน่าใช้รถวิ่งแค่ 60,000 เท่านั้นนะคุณผู้ชม น้อยมากๆเลย มาดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับ ซีลเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่เคยแกะเคยไขเลยแผงประตูแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ มีเพียงคราบเล็กน้อยเท่านั้นเนาะ ในส่วนวัสดุส่วนนี้จะเป็นผ้านะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ piano black เนาะ เป็นพลาสติกนะครับ มาดูโครงสร้างด้านในกัน หัวน็อตเดิมไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ น็อตแก้มหน้าด้านซ้ายก็ยังสวยๆอยู่ รอยมาร์กสีแต้มสีต่างๆ อยู่ครบถ้วนนะครับ สครับเพจโตโยต้าตรงรุ่นนะครับ เสา A เสา B นะครับ หัวน็อตเดิม น็อตประตูต่างๆ ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ อยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มาดูโครงสร้างประตูกันนะครับ รอยเม็ดอาร์คนะครับ นี่ เรียงตัวสวยๆแบบนี้อยู่ครบถ้วนทุกเม็ดเลยนะครับ การันตีให้อยู่แล้วนะครับ รถทางเพชรยนต์เรานะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ การันตีให้นะครับ มาดูในส่วนของประตูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ไม่มีช้ำเช่นเดียวกันนะ สวยๆ อาจจะมีคราบเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวขัดให้นะครับ ซีลเดิมๆนะครับ หัวน็อตเดิมๆ ไม่เคยแกะเคยไขเลยนะครับ อาจจะมีคราบตรงนี้เล็กน้อยเนาะ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลไปเนาะคุณผู้ชม เม็ดอาร์คต่างๆของประตูนะ อยู่ครบถ้วนทั้งสิ้นเลย นี่สวยมาก ที่จริงผมไม่อยากแกะเลยนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้นะ แต่เพื่อความสบายใจของคุณผู้ชมนะ แกะให้ เสา A เสา B เสา C นะ สวยๆไร้ตำหนิเลยนะครับ ผิวพรรณต่างๆ ก็ต้องบอกว่าเดิมๆเงาๆอยู่เลยนะครับ เม็ดอาร์คในส่วนของลูกกระบะนะ อยู่ครบถ้วนเช่นเดียวกันนะ ผิวพรรณนะครับ บางๆแบบนี้เนาะ Prerunner ตัวสูง ตรงรุ่นนะครับ มาดูคัสซีกัน คัสซีหลังด้านซ้ายนะนี่ ไม่มีรอยผุกร่อนนะไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะไม่มีสนิมนะครับสวยมากระบบเบรกคู่หลังได้เป็น drum นะคู่หน้าได้เป็น disc นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับรถยังไม่ได้ปรับสภาพนะก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะเลอะๆนิดนึงนะครับหากท่านใดสนใจก็ต้องรีบเลยนะครับไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นอย่างแน่นอนเนาะตอนนี้ผมรีบมารีวิวให้ได้รับชมก่อนใครเนาะให้ได้มีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนาะ ในส่วนของไฟหลังนะ สวยๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับเป็น LED สวยๆนะครับนี่ ไฟเบรกดวงที่3มีให้นะครับติดกับฝาท้ายเนาะสวยมากโลโก้ต่างๆนะ Toyota Hilux Revo นะอยู่ครบถ้วนเลยนะครับ แบบไฟแบบ Light Guiding นะสวยมากนะครับนี่โคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีหมองเลยนะครับมาดูด้านล่างกัน ยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะเฟืองท้ายไม่ว่าจะเป็นเพลาขับช่วงล่างต่างๆไม่มีหยดไหลเยิ้มเนาะท่อเดิมๆนะครับโช้คเดิมแหนบเดิม นะครับอุปกรณ์ต่างๆก็ part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับกันชนนะไม่มีบุบนะครับในส่วนของกันชนท้าย สวยๆเลยเนาะมือเปิดด้านหลังได้เป็นโครเมียมเรียบร้อยละ กระบะ liner นะครับ ของ Toyota ตรงรุ่นเลยนะครับ part เดิมโรงงานเลยเนาะ ไม่ได้ใช้งานหนักนะไม่มีรอยถลอกนะครับไม่มีรอยเจาะนะไม่ได้ไปใส่คอกใส่หลังคาแต่อย่างใดนะครับอุปกรณ์นะพวกหูต่างๆก็อยู่ครบถ้วนนะครับมาดูโครงสร้างของลูกกระบะกันนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนตำแหน่งเดิมนะครับ mark สีแต้มสีต่างๆนะสวยๆเลยนะครับรถยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับก็จะมีคราบดินคราบฝุ่นบ้างนะครับ นี่หัวน็อตเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คนะคมชัดแบบนี้นะครับฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนในส่วนของฝาท้ายนะ หัวน็อตไม่เคยแกะเคยไขนะอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับ กระบะ liner ก็พร้อมใช้งานเช่นเดียวกันเนาะ ผิวพรรณด้านข้างฝั่งขวานะครับเงาเงาบางๆนะครับเช่นเดียวกันนะหากท่านใดสะดวกมารับชมด้วยตนเองนะครับซอยเสรีไทย68แยก1นะครับเปิดบริการทุกวันเลยนะครับไม่มีวันหยุดเลยเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเลยนะครับ นี่เลขตัวถังเลขคัสซีนะครับชัดๆแบบนี้นะไม่มีตัดต่อนะ ไม่มีเชื่อมใหม่แต่อย่างใดนะสวยๆทั้งสองฝั่งนะผิวพรรณนะสีสวยเสมอกันนะครับทั้งสองฝั่งเลยเนาะ มาดูด้านในนะครับฝั่งคนขับอ่ะให้ดูความสดของรถคันนี้นะครับ แค่ล้างสีดูดฝุ่นก็น่าจะลงตัวแล้วนะครับซีลเดิมๆนะโครงสร้างหัวน็อตเดิมๆนะครับแผงประตูอาจจะมีคราบบ้างเดี๋ยว ทำ ปรับสปาให้ทำสปาให้นะครับในส่วนนี้เนาะกระจกนะครับกระจกไฟฟ้าออโต้บานคนขับนะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับหัวน็อตเดิมๆเนาะไม่เคยแกะเคยไขเลยซอกประตูเสา A ฝั่งคนขับก็ต้องบอกว่าเดิมๆสวยๆเช่นเดียวกันสครับเพจมีให้ น็อตประตูต่างๆอยู่ครบถ้วนนะสติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานนะครับ มา แกะดูเม็ดอาร์คกันนะครับฝั่งคนขับนะ นี่เม็ดอาร์คครบถ้วนเช่นเดียวกันนะครับ เม็ดอาร์คก็ยังอยู่ครบถ้วนเลยเนาะ ทุกเม็ดนะครับหากเม็ดอาร์คพวกนี้ไม่อยู่นะครับสันนิษฐานได้เลยรถคันนี้นะอาจจะเกิดอุบัติเหตุมานะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงได้รับสายวางสายได้เนาะฝั่งขวานะครับควบคุมหน้าจอเรือนไมล์หน้าปัดนะครับ พวงมาลัยไม่มีลอกไม่มีร่อนแน่นๆแบบนี้นะครับนี่ เลขไมล์น้อยๆนะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทเสียบไขปกติแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะครับสำหรับคันนี้ พวงมาลัยล็อกนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะ จอมิด LED สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ปี 2020 แล้วเนาะ เลขไมล์ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นไม่มีกับไมล์กอไมล์แน่นอนนะครับ ไมล์นี้เลยไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับคอนโซลด้านหน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีคราบกาวเนาะ จอสัมผัสนะจอทัชสกรีนใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้ปกตินะ ผมขออนุญาตไม่เปิดเพลงนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะเดี๋ยวคลิปผมลงไม่ได้นะครับแอร์เป็นระบบ manual นะครับปรับได้4ระดับใช้งานได้ปกตินะช่องชาร์จไฟต่างๆนะครับ เกียร์นะครับ6 speed นะครับนี่ หัวเกียร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะอุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลย นะครับสวยมากน่าใช้นะยังใหม่อยู่เลยนะครับคันนี้ มาดูหลังคากันนะครับไม่มีรอยเจิมสีไม่มีรอยขีดข่วนนะ เจ้าของ ค่อนข้างที่จะดูแลรักษาดีเลยนะครับสำหรับคันนี้เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะครับในส่วนของเบาะเนาะ นี่เบาะเต็มใบนะครับไม่มียุบเลย มาดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะครับด้านหลังนะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้2ใบนะครับเก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้นะครับ มีที่ห้อยของด้วยนะครับรับน้ำหนักได้4กิโลกรัมเนาะ เบาะด้านหลังนะ เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะครับสวยๆเลยไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะครับนี่ ที่วางแก้วมีให้2ใบนะนี่ ถือว่าสวยสมบูรณ์มากนะครับสำหรับคันนี้ถือว่า น่าใช้เลยนะครับหากท่านใดหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเกียร์ธรรมดาตัวสูงนะเดี๋ยวไปรับชมนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับและหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะครับเครื่อง4สูบนะครับ150แรงน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เนาะ เครื่อง 2004 นะเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์เครื่องเกียร์คลัตช์ต่างๆนะครับเทอร์โบนะไม่มีหยดไหลเยิ้มแน่นอนนะครับท่อ catalytic ต่างๆก็อยู่ครบถ้วนเลยนะครับหม้อลมปั๊มเบรกนะไม่มีหยดไหลเยิ้มแน่นอนระบบเบรก ABS มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆต้องบอกว่ามีให้ครบถ้วนเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะมีคราบบ้างนะครับรถเข้าใหม่เนาะยังไม่ผ่านการปรับสภาพนะครับเดี๋ยวหากคันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับสภาพจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้จะอยู่ถึงตอนนั้นหรือเปล่านะครับกลัวจะถูกขายออกไปก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนาะ มาดูโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับปั๊ม R ปั๊ม L ของเขาอยู่ครบถ้วนนะสีห้องเครื่องต้องบอกว่าสีสวยเสมอกันเลยนะครับ แผ่นเพจเดิมๆนะ เลขเครื่องยนต์เลขตัวถังตรงอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของแผ่นเพจเนาะ สวยมากนะครับฝาหน้ามีการขยับนะ เนื่องจากน่าจะทำเก็บงานเก็บรอยสะเก็ดหินนะครับฉนวนกันความร้อนไม่มีขาด ไม่มียุ่ยนะครับมาดูกันว่าฝาแท้ฝาเดิมอยู่ไหมเนาะ เป็นอาร์คเดิมๆครบถ้วนเนาะสติกเกอร์ต่างๆนะตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานยังอยู่ครบถ้วนเช่นเดียวกันนะครับ ตาปั๊มนะครับปั๊มโตโยต้านะอยู่ชัดเจนแบบนี้ฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนเนาะสำหรับคันนี้ ห้องเครื่องสีสวยเสมอกันเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนาะหน้าห้องเครื่องนะผมหักคะแนนฝากระโปรงไป 5% นะครับที่เหลือก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับหักเรื่องความสะอาดไปนะครับ อีก 5% เอาไป 90 ในส่วนของด้านหน้านะครับ หากปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้รับรองว่าสวยแน่นอนเนาะหากท่านใดสนใจนะ Revo 4 ประตูตัวสูงเกียร์ธรรมดาเลขไมล์น้อยๆ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะรถมือเดียวเลยติดต่อเข้ามาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรถคันใหม่ๆที่เข้ามาคันต่อๆไปเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ